ผ่านมาแล้วประมาณ ห้า เดือนค่ะ หลังจากที่พม่านั้นจัดการเลือกตั้งครั้งใหญ่ครั้งแรกในรอบ ยี่สิบ ปี และตอนนี้เราก็เริ่มที่จะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่เริ่มจะมีรูปธรรมมากยิ่งขึ้นในส่วนของระบบรัฐสภานะคะ ที่เปลี่ยนจากรัฐบาลทหารไปสู่รัฐบาลพลเรือนค่ะ จากนี้ไปนะคะ รัฐบาลแบบรัฐสภาของพม่านั้นจะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะคะ เพื่อที่จะนำความเปลี่ยนแปลงมาสู่ประชาชนชาวพม่าจริงๆ และเราจะได้เห็นหรือไม่ไปติดตามได้จากรายงานค่ะ
ผ่านมาแล้วกว่า ห้า เดือนสำหรับการเลือกตั้งครั้งประวัติศาสตร์ครั้งแรกในรอบ ยี่สิบ ปีของพม่าเมื่อ เจ็ด พฤศจิกายนปีที่แล้ว แม้ถูกโจมตีว่าเป็นการเลือกตั้งที่ไม่มีความยุติธรรม และไม่ได้รวมทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง แต่รัฐบาลพม่าก็เดินหน้าตามแผนรถแมพสู่ประชาธิปไตย ด้วยการเปิดการประชุมรัฐสภาครั้งแรก สามสิบเอ็ด มกราคม สองเดือนต่อมา สามสิบเอ็ด มีนาคม พลเอกเต็งเส่ง ประธานาธิบดีพม่าสาบานตนเข้ารับตำแหน่ง พร้อมกับรองประธานาธิบดีสองคนและคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ อาจารย์ทรงฤทธิ์ โพนเงิน กรรมการบริหารศูนย์แม่น้ำโขงศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีมองว่านโยบายของรัฐบาลพม่าในโฉมหน้าพลเรือนต่อจากนี้ น่าจะฟังเสียงประชาชนพม่ามากขึ้น ให้ความสำคัญกับชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนมากกว่าเดิม
ผมก็มองว่านโยบายต่อไปเนี่ยเขาคงจะต้องตอบสนอง
ค่ะ
ประชาชนมากขึ้น
ค่ะ
แล้วอีกอันหนึ่งก็คือว่าเขาต้องการให้สังคมสังคมของโลกเนี่ยยอมรับเขามากขึ้น การยอมรับของนานาชาติหมายถึงอะไร หมายถึงการลงทุนที่มากขึ้น หมายถึงการค้าที่มากขึ้น หมายถึงโอกาสที่คนพม่าจะได้ทำมาหากินมากขึ้น
อืม
แทนที่จะถูกรัฐบาลเนี่ยคอยกดอยู่ตลอดเวลา แต่เปิดให้ทำมาหากินมากขึ้น ไอ้ตรงนี้แหละครับมันจะทำให้เกิดการผ่อนคลายมากขึ้น
อย่างนี้แสดงว่าอาจารย์มองว่าชีวิตความเป็นอยู่ของชาวพม่าน่าจะดีขึ้นจากนี้
ผมว่าดีขึ้นครับ ดีขึ้นในแง่ที่ว่าถ้าตะวันตกไม่คว่ำบาตรเขา
อืม
สิ่งที่สะท้อนให้เห็นชัดเจนก็คือว่าการคว่ำบาตรของอเมริกาแล้วก็สหภาพยุโรปรวมทั้งออสเตรเลียนิวซีแลนด์ที่มีต่อพม่านั้น ผลกระทบไม่ได้เกิดขึ้นกับทหาร
อืม
ประชาชนครับ
ค่ะ
แล้วมันเป็นลูกโซ่นะครับ ผลกระทบ
ยังไงคะ
ทุกวันนี้แรงงานพม่าในไทยเท่าไหร่ครับ สี่ล้านเป็นอย่างน้อย
นักวิชาการอิสระท่านนี้ยังมองว่าการที่พรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตยหรือ เอ็น แอล ดี ของนางองซานซูจี คว่ำบาตรการเลือกตั้งครั้งนี้ทำให้ เอ็น แอล ดี ต้องสูญเสียสถานะพรรคการเมืองและทำให้เกิดรอยร้าวในพรรคค่ะ
หนึ่งผมว่า องซานซูจีตัดสินใจผิดพลาดที่คว่ำบาตรการเลือกตั้งเพราะอะไรเพราะดื้อ
ค่ะ
ดื้อก็คือไม่ยอมรับอย่างนี้ฉันจะเอาอย่างนี้
อืม
โดยไม่มีผ่อน
ค่ะ
ไม่มีการประนีประนอม แต่ถึงที่สุดแล้วทุกวันนี้มาดิ้นรนอะไรดิ้นรนเพื่อให้พรรคอยู่ คือมีพรรคอยู่แล้วเนี่ยกลับไม่รักษามัน แล้วที่สำคัญนะครับการคว่ำบาตรการเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
ทำให้ เอ็น แอล ดี แตกด้วย
อืม เพราะว่ามีคนที่เห็นด้วยกับเรื่องนี้กับไม่เห็นด้วย
ใช่ เขามองว่าประชาธิปไตยมันไม่สามารถที่จะเกิดในช่วงอายุของเขาอยู่แล้ว เขามองว่าทำไมเราไม่สร้างฐานให้มันแข็งแกร่งเพื่อลูกเพื่อหลาน ประชาธิปไตยเกิดขึ้นใน generation ต่อไปก็ได้
อืม
ไม่จำเป็นต้องให้มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใน generation ของตัวเอง
อาจารย์คะ แล้ว เอ็น แอล ดี พลาดไปแล้ว องซานซูจีพลาดไปแล้ว จากนี้ทำยังไงคะ
ไปจดทะเบียนตั้งพรรค
อืม
อันดับแรก เขามีกฎหมายแล้ว
อืม
กฎหมายพรรคการเมืองกฎหมายเลือกตั้งรัฐธรรมนูญมีหมดแล้ว
ค่ะ แต่เธอก็ไม่มีสิทธิ์มาเป็นหัวหน้าพรรคอีกแล้ว
ไม่เป็นไรนี่ครับ องซานซูจีไม่สามารถผูกขาดการเป็นประชาธิปไตยคนเดียว
อืม
ประชาธิปไตยเนี่ยผูกขาดไม่ได้ เป็นสัญลักษณ์ก็ได้ครับไม่เป็นไร ดูอย่างนายพลองซานดีครับ พ่อของนางองซานซูจี ไม่เคยคิดจะเป็นผู้นำแต่ต้องการแค่เอกราชของชาติเท่านั้น
อาจารย์ทรงฤทธิ์บอกว่านางซูจีและแกนนำพรรค เอ็น แอล ดี ควรปรับกลยุทธ์ใหม่ ควรใช้นโยบายสร้างฐานมวลชนเพิ่มเติม พร้อมแนะให้นางซูจีใช้ชื่อเสียงของเธอในเวทีการเมืองระหว่างประเทศ ระดมทุนเพื่อมาช่วยเหลือประชาชนชาวพม่า
The refusal of the senior leadership to allow me.
อาจารย์บอกกับดิฉันค่ะว่าพลเอกอาวุโสตานช่วยแม้จะยังชักใยอยู่เบื้องหลังฉาก แต่ก็ไม่น่าแปลกใจ พร้อมบอกว่าตานช่วยมีการจัดการอำนาจที่น่าทึ่งทำให้เขารักษาฐานอำนาจไว้ได้
การที่ตันช่วยทำอย่างนี้เนี่ยเขาไม่ได้มองที่ตัวเขา
อืม
แล้ว เขามองถึงสถาบันกองทัพต้องอยู่
อืม อย่างนั้นเลยเหรอ
ถึงตันช่วยไม่อยู่คนอื่นก็ขึ้นมาแทน
อืม
แต่กองทัพต้องอยู่
อืม
นั่นคือสิ่งที่เขาสร้างสำเร็จ สำเร็จตรงไหนสำเร็จตรงที่ว่าใครที่มีความคิดที่แตกต่างจากเขา เขาเขี่ยออกได้หมด
อืม
แต่คนที่ไม่ท้าทายอำนาจตันช่วยแล้วก็เห็นดีด้วยกับการที่จะสร้างให้กองทัพมันอยู่ไม่ว่าการเมืองจะต่างจะเปลี่ยนไปยังไงใครจะมาเป็นประธานาธิบดีไม่สำคัญ
อืม
สำคัญอยู่ที่ว่าสถาบันกองทัพต้องอยู่
ค่ะ
ตรงนี้ตรงไหนครับ หนึ่ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในสภาล่างสภาสูงก็ยังเป็นทหาร
อืม อืม
สองยังมีสภากลาโหม
อืม
อาจารย์ทรงฤทธิ์ทิ้งท้ายเกี่ยวกับความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านว่าไทยเราต้องมีนโยบายต่างประเทศที่ชัดเจนแสดงความจริงใจกับพม่ามากขึ้น
အာရှ နိုင်ငံများအသင်း ခေါင်းဆောင် နဲ့ သီးခြား တွေ့ဆုံတဲ့ အချိန်မှာ အမေရိ ကန်သမ္မတ ကတောင်းဆို ခဲ့တာ လည်းဖြစ်ပါ တယ်။ နေအိမ် အကျယ်ချုပ်
ไม่หวังผลประโยชน์ของเขาอย่างเดียว
မြန်မာ အပါအဝင်အာ ဆီယံ ခေါင်းဆောင်ဆယ် ယောက်စလုံး
เพราะที่ผ่านมาไทยหวังผลประโยชน์จากพม่ามากกว่า
อย่าลืมนะครับว่า ในลุ่มแม่น้ำโขงเนี่ย
ค่ะ
ประเทศที่ได้เปรียบดุลการค้ากับประเทศไทยมีประเทศเดียว
คือ คือพม่า
พม่าครับ
อืม
เราได้เปรียบดุลลาว เราได้เปรียบดุลเวียดนามเรา
Currently, Myanmar is ready to
ค่ะ
ได้เปรียบดุลกัมพูชา
provide massive quality of labor
ค่ะ
เราได้เปรียบดุลแม้กระทั่งจีนหยุนห
force, natural resources, and cheap
นาน
ค่ะ
ในลุ่มน้ำโขงด้วยกันนี่แหละครับ
market. Its government still needs to improve the country's
แต่พม่านี่เราขาดดุล
อืม
มาโดยตลอดนะ
infrastructure to better facilitate the
อืม
นั่นเพราะอะไร เพราะ
investors.
เราอาศัยทรัพยากรของประเทศนี้อยู่